โคตรใหญ่เลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงหอไอเฟล เฮ้ยไม่ใช่ไทยเนี่ย ไม่ได้หรอก นี่สะพานอิตาเลียนข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว อุ้ยสวยเลยมีเรือด้วยเนี่ย เหมือนตอนนี้เราก็อยู่ที่
Twenty-one.
twenty-one แล้วนะ เทอร์มินอล twenty-one นี่นะครับ โหใหญ่มากอะ ครับตอนนี้เราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะแล้วเราอยู่ที่อะไรนะเทอร์มินอล twenty-one นะครับพัทยา เข้า ครับอ่ะ จุดคัดกรองก่อนนะโอเค ห้างสวยมากเลยเนาะ
เก๋อะ
ห้างสวยมากเลยอ่ะ โอ้ย ห้างอย่างสวยว้าวว้าวว้าวสวรรค์นักช็อป ว้าวว้าวว้าว EVEANDBOY แม็ก
ไปเครื่องสำอางกัน
ว้าวว้าวว้าว โอ้ซีโฟร่า โอ้โห มีหน้าทำไมแม่ชวนมายิกยิกเลยนะครับ โอ้ยสวรรค์นักช็อปนะโอ้โห สวยมากเลยมีหอไอเฟลด้วยโอ้ยเห็นหอไอเฟลไหมข้างบนนู่นข้างบน หอไอเฟลข้างบนเห็นปะ หอไอเฟลเห็นปะ โอ้โห อย่างหรูเลยอ่ะ โอ้สวยจริง สนามบิน twenty-one นะครับ ว้าวว้าวว้าวชวาลอฟกี้ ว้าวกุชชี่โอ้โห
จักหมดแล้วใช่ไหม
รู้จักหมดแล้วนะรู้จักยกเว้นดาวินชีนะครับ อะไรร้านกาแฟนะ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยไอแฟชั่นนะ ช็อปสวยเลยอ่ะ โอ้ยแม่เดินเข้าไปแล้ว โอ้แม่เดินไปแล้ว EVEANDBOY โอ้โห ระวังคนระวังคน น้องโฟนบอกว่าน้องโฟนเจออะไรนะ
ก็หนึ่ง
ผี มีผีด้วย อ๋อดีครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรชื่อโครงกระดูกเด็ก โอ้สวยมากเลยนะที่เนี่ย สวยเลยทีเดียวครับ ของเยอะด้วยอ่ะแต่งแต่งแต่งแบบหรูมากเลย แสงสีเต็มไปหมดเลย โอ้ แม่หายไปไหนไม่รู้ แม่อยู่ในดงแล้ว
ว่าจะซื้ออยู่
ตอนนี้แม่กำลังเลือกน้ำหอมอยู่นะครับผม ก็คงอีกอีกสักพักใหญ่ นะ ใหญ่ๆเลยอ่ะ แม่ก็ดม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 แต่ว่าป้าก็ไม่รู้ว่าป้าก็ว่าหอมทุกกลิ่นเลยนะครับ มันเป็นสวรรค์ของเธอเลยนะเนี่ยแม่ น้องโฟนก็มันเลยอ่ะ โอ้โหอย่าไปลื้อของเขาสิ อืมใหญ่มาก ใหญ่มาก
น่าจะเป็นเพราะสูงมากกว่า
สวยจริงอ่ะ
หมายถึงแบบเดินมาชั้นนี้ก่อน
โอ้มันดูโปร่งมากเลยมันแบบดูตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยเพราะว่าไม่เคยมาเดินเนาะ มันไม่เหมือนที่กรุงเทพที่เราไปเดินอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงหอไอเฟล เฮ้ยไม่ใช่ปารีสสวยมากเลยอ่ะ
ดูฟ้าก็เป็นสีเลยอ่ะ
เออ
ไม่ใช่แบบสีเหลืองเลย
โหสวยมากเลยอ่ะ
ฟ้าก็มันไม่ใช่สีเหลืองมันนู้นเหมือนกันตรงโรงเรียน
เออใช่ไป
เป็นสีอย่างเงี้ยเป็นสีเขียว่
เราไปเดินดูกัน ใช ก็ ก็เดี๋ยวเราพาเดินเล่นแล้วกันนะรอบๆเพราะว่าก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ใหญ่แล้วก็สวยมากนี่ ตอนนี้เราอยู่เกต จี นะกำลังจะ ขึ้นเครื่องบินมีรูปเครื่องบินด้วย นี่โฟนเราขึ้นมาแล้วดูนี่ นี่สวยมากเลย
ไฟเปลี่ยนเป็นสีชมพู
ใช่ไหมเปลี่ยนสีได้ด้วยเนาะ สวยมากเลยอ่ะ อ๋อตอนนี้เราอยู่ลอนดอนนะ อยู่เกตลอนดอนแล้ว ข้างล่างเป็นอะไรข้างล่างเป็นปารีสอ๋อข้างบนเป็นลอนดอนเขาแต่งชั้นเป็นเป็นประเทศอ่ะเจ๋งอ่ะนี่ไงมันเกตจะเขียนอยู่ลอนดอน ข้างบนอ่ะ
อยากเดินชั้นนี้ไหม
นี่เราถึงลอนดอนแล้วตอนนี้ ลอนดอนนะ โอ้ย ชั้นนี้เป็นกีฬา ไม่น่าใช่ต้องขึ้นไป อีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นชั้นกีฬานะ นี่นี่นี่ลองทายซิว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราอยู่ที่ไหน นี่คือห้องน้ำนะครับดูดิสวยมากเลยอ่ะ กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋มากเลย เนี่ยดูห้องน้ำห้องน้ำมันเก๋ไก๋
มีวิว
อันนี้เป็นสำนักงานเขาลูกโอ้ ห้องน้ำสวยเลย นี่นะครับโฟนบอกว่าอยากขึ้นไปดูสะพานแดงข้างบนนะเดี๋ยวเราจะ
เพราะว่ามันมีรถหยดเต็มเลย
อ่าเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานอิตาเลียนนะครับ เราจะข้ามสะพานอิตาเลียนไป นี่สะพานอิตาเลียนข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว อุ้ยสวยเลยมีเรือด้วยเนี่ย
เวนิส
เหมือนอยู่ในเวนิสเลยอ่ะเนี่ยเวนิสเลยนะมีมี อ่ะเราจะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปประเทศอะไรดูสิ โตเกียวญี่ปุ่น ต่อไปนะเดี๋ยวเราจะออกจากอิตาเลียนนะไปญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปญี่ปุ่นเลย นี่ โตเกียวแล้วนะโตเกียว
โอ้สะพานโกลเด้นเกต
วันนี้ก่อนวันนี้ก่อนเดินชั้นนี้ก่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวโฟนน้องโฟนอยากขึ้นไปอันนี้เขาเรียกสะพานโกลเด้นเกตนะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่สะพานโกลเด้นเกต อุ้ยมีหมากัดกางเกงด้วย
เล่นว่าวนี่ไงคน
อุ้ย
คนเล่นว่าวอ่ะ
เนี่ยมีคนเล่นว่าวอยู่เออเขาเล่นว่าวอยู่นี่ไง มีว่าวอยู่ข้างบนอ่ะ มี robot ด้วย มี robot อยู่ข้างบนด้วย สวยเลยน้องโฟนไปนู่นแล้ว อุ้ยหุ่นยนต์ตัวใหญ่โฟนมากดเกมก่อนดิ นี่เกมกดเนี่ย เกมกดอันเบอร์เริ่มเลยอ่ะ เกมกดนะครับ โอ้โหอันใหญ่เลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามนะซานฟรานซิสโก จะเป็นพวกประมาณศูนย์อาหารเนาะเต็มเลย ซานตาเฟ่
ซานฟรานไงมันเลยมีโกลเด้นเกตเมื่อกี้เนี่ย
เบอร์เกอร์ อ๋อ
ตานฟาซี
ร้านอาหารเต็มเลยอ๋อเนี่ยเออสะพานแดงๆเมื่อกี้ที่ที่อยู่ตรงนู้นอ่ะ
ซานฟราน
อืมชั้นนี้จะเป็นศูนย์อาหาร ดีนะคนไม่ค่อยเยอะวันนี้ ไม่ค่อยมีชาวต่างชาติเท่าไหร่
โควิดกลับบ้าน
อืม
ราเมงแล้วปะ
สวยเลยอ่ะ ราเมงด้วย ครับ ถึงแล้วนะครับที่น้องโฟนอยากมาดูมากเลย มีคนกำลังดึงสะพานอยู่ อ๋อนี่ไงมีรถด้วย โอ้ยมีรถอยู่บนสะพานอ่ะ นี่นี่มาดูตรงนี้มีรถ
ไหน
นี่นี่นี่ นี่ไงมีรถเต็มเลยโอ้โหนี่โอ้มีไฟด้วยนะรถวิ่งอยู่บนสะพานอ๋อ
โอ้ รถก็มีไฟ
โอ้กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋
น่าจะเอาไป หน้าหนูหนูน่าจะลงไปเก็บมาสักพันแล้วส่งมาให้
เนี่ย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกลูก
เพราะว่าหนูอยาก
โอ้ยเขาเข้าใจทำเหมือนกันเนาะ อืม เนี่ยมีรถอยู่บนสะพานเต็มเลย อ๋อมันเป็นรถโชว์ลูก อ๋อมีหน้าล่ะน้องโฟนอยากมาเห็นมันมีรถอยู่ข้างบนนี่เอง อ๋ เต็มเลยอ่ะ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บันไดเลื่อนที่
ไปแล้วคนแม่
สูงที่สุดเท่าที่ป๊าจะเคย จะเคย จะเคยขึ้นมาเลยนะเนี่ยมันสูงมากเลยดูดิ บันไดเลื่อนสูงมากอ่ะ เดี๋ยวป๊าเดินลงไปดู สูงมาก เป็นบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ป๊าป๊าเกิดมา ป๊าป๊าเกิดมาเนี่ยป๊ายังไม่เคย ขึ้นที่มันยาวขนาดนี้เลย เนี่ย ดูดิ ดูแม่ดิ เห็นแม่ว่าแม่อยู่ตรงนู้นอ่ะ ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ เดี๋ยวเราดูนะ สูงมากเลยอ่ะ อุ้ยโฟนดูกระเป๋าดิ กระเป๋ากระเป๋า ดูกระเป๋า อุ้ย กระเป๋าใครมากองอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห สูงมากอ่ะ บันไดเลื่อน เครื่องบินลำใหญ่ข้างหน้า โอ้โห สูงมาก มีไฟด้วยอ่ะ สูงมากเลยอ่ะ ดูดิ สูงมากเลยอ่ะ ยาวมาก
อยากขึ้นไปอีกเรา
ขึ้นไปดิ เดี๋ยวป๊ารอข้างล่างนะ ป๊าขี้เกียจขึ้น กว่าจะลงถึงชั้นล่างนี่ใช้เวลาเป็นนาทีอ่ะ สองนาทีได้อะ สูงมากนะ ตอนนี้น้องโฟนก็กินข้าวเสร็จแล้วนะ ทำอะไรเนี่ย มีหนวด มีหนวดด้วย อันนี้เราอยู่ที่ เค เอฟ ซี นะ เค เอฟ ซี ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้าน ต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะ จากพัทยากลับกรุงเทพเนาะ ก็ สวยดีนะครับที่นี่ Terminal Twenty-one เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ป๊าป๊ากับน้องโฟนก็ต้องอะไรลูก อะไรนะ ก่อนแรกไปก่อนนะ พูดไม่ได้อมหลอดครับ อย่าลืมอะไร อย่าลืม
ก็จะเอา
กดอะไรนะ
ก็จะตามจังพอจะตาย
กด story ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็โฟน bye bye เพื่อนๆก่อนไปแล้ว bye bye ก่อน bye bye โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะต้องขับรถกลับบ้านละ พรุ่งนี้ก็ต้องมีเรียนอีก โอเค
วันแม่ก็หยุดอีกแล้ว
โอเค เออวันแม่ก็หยุดอีกแล้วนี่ โอเคละยังไงเดี๋ยว bye bye ก่อนดีกว่า โอเค bye bye ก่อนเลย bye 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 นะครับ วันนี้สนุกมากเลยนะ มา